เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ห้า นะครับมกราคม หกเก้า นะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาทางช่องทางนะครับเบาทีพารวยนะครับผมเนาะอ่าก่อนอื่นเบาทีก็สวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ขาประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับตามกันต่อในสมาชิกสลับลาวพัฒนาผมนะครับผมประจำ เดือนมกราคมปีหกเก้านะครับผมนะครับสลับในรอบที่ผ่านมาโอ้โหมาในตัวเน้นเลยนะครับสลับแนวทางลาวพัฒนานะสองหกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะดูคลิปนี้ให้จบในมาชิกนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรเนาะไม่เข้าใจอย่างไรนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนไปด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากเบาทีนะครับผมถือว่าเดินดีสำหรับแนวทางเนาะนะครับผมอ่าแล้วก็ในวัน จันทร์ที่ห้านี่นะมาเช็คผมก็จะมีในทางธูปมงคลกุมารไข่จุดเสริมนะครับสำหรับในทาง ธูปมงคลนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโอ้โหไปเข้าแนวทางเลขหางประทัดเลยนะครับหกสองหกโอ้โหนะครับถือว่าว้าวมากเลยนะครับเลขหางประทัดเนาะนะครับผมอ่ะนะครับแล้วก็ผมก็จะมีไลฟ์ทักทายในมาชิกนะสิบแปดนาฬิกานะมาพูดคุยกันหน้าไลฟ์นะครับสำหรับ ในทางสายด่วนลาวพัฒนาแล้วก็จะมาเน้นในเลขวิ่งด้วยเลขเด่นตัวเดียวนั่นแหละว่าจะเน้นตัวไหนนะครับสำหรับลาวพัฒนาใน รอบวันที่ห้าในมาเช็คอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลกันก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับไปสู่เป็นทางในมาเช็คในทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นแหละนะครับผมอ่า บี ที แปดสองเจ็ดเนาะแอปเขียวผมนะครับผมอ่ะมาดูสรุปผลในรอบที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาประจำวัน ศุกร์ที่สองนะครับผมอ่ะขอสรุปผลก่อนนะนะครับผมเนาะนะครับจะรู้ลมนิดนึงนะครับสำหรับที่มาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับผมเนาะนะครับขอสรุปผลก่อน นะครับเขาประกาศหกตัวเนาะนะครับนะ เราเข้าไปดูลาวพัฒนาในรอบวันที่ห้ากันนะครับผม นะ สรุปผลก่อนนะครับผม ผลนะหกตัวนะครับผม มีตัวไหนบ้างนะครับสองห้านะครับสามหกสองหกนะครับสองห้าสามหกสองหกนะในรอบที่ผ่านมานะนะครับ สอง ห้า สามหก สองหกนะครับ นะครับในรอบที่ผ่านมานะครับผมเด่นสองกับเก้า เก้ากับสองนะสำหรับในตัวเด่นผมสองกับเก้า เก้ากับสองเนาะนะครับ นะวิธีปรับไทยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับอ่า เด่นสองมีตัวไหนมั่งนะครับสองสี่สองห้าสองหกนะครับเด่นสองนะสองห้าก็ลงเลยมาเช็คสองห้าก็ลงนะ เป็นแนวทางบ้านนะนะครับสองห้าก็ลงนะครับผมอ่ะชุดนี้นะครับ มาทั้งสองห้าสองหกเลยนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้สองห้าแล้วแล้วอ่า สองหกอ่ะสองหกก็มาในตัวเน้นเลย <laughs> ตัวนี้นะครับผมโอ้โหว้าวมากเลยนะครับสองหกตรงนะครับผมแต่ว่าสามที่นั่งเนี่ยนะครับหกสองหกไม่มีนะผมไม่ได้จับหาอันนี้ห้าสองหกโอ้โหแต้มเดียวในมาชิกนะครับผมนะครับสามหกมีไหมสามหกไม่มีนะครับผมอ่าผมไม่ได้กระโดดหัวเนาะนะครับสลับเด่นเก้าในมาชิกเก้าไม่ลงนะพระเอกไม่ลงมาลงพระรองนะ มาลงที่สองนั่นแหละนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมานะครับหน้าไลฟ์ผมเน้นเก้านะครับแต่ว่าเก้าไม่ลงเนาะนะมาตัวรองนะครับผมพระเอกพระรอง นะครับอ่ะนะสองห้าเนาะนะสองห้าชุดนี้เป็นแนวทางบ้านนะ นะครับสองห้าตรงแล้วก็สองหกอีกอ่ะ ขีดสองหกก่อน อ่านะครับ นะครับได้เฮเลยนะครับเฮเฮดังมากเลยในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมาชินะครับผมอ่ะกำลังวันยังไม่ลงลงหนึ่งตัวนะครับโอ้อันนี้ นะครับสามหกมาเป็นคู่อีกกำลังวันวันศุกร์เด้อนะครับผมกำลังวันก็ลงนะครับผมมาคู่นี้เลยนะครับเด่นกำลังวันเนาะนะครับสามหกเก้ายังไม่ลงลงหนึ่งตัวนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่ในรอบวันศุกร์นี้โอ้โหมาเป็นคู่เลยสามหกเนาะ สามหกก็ลงอีกนะครับเออนะครับผม อ่า อันนี้กำลังวันเนาะอ่ากำลังวันผมจะเขียนประกบไว้นะครับ ยังไม่ลงลงหนึ่งตัวนะครับผมแต่มาเป็นคู่สามหกเฉยเลยนะมาทั้งสามหกมาทั้งสองหกมาทั้งสองห้าในรอบที่ผ่านมาเบิ้ลไม่ลงนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมาอ่ะมาดูสายด่วนนิดนึงนะครับสายด่วนนะครับอ่านะครับผมไลฟ์ อ่าสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับทางสายด่วนนะนะครับอ่าสายด่วนในรอบที่ผ่านมาห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หกสองเจ็ดนะครับสายด่วนผมจะอธิบายอย่างนี้นะสำหรับทางสายด่วนนะนะครับผมอ่าจับ นั่งวินสำหรับสายนั่งวินนั่นแหละนะมาชิกนะครับอ่าตัดสองให้นั่งสายนั่งมีโอกาสนะครับสำหรับสายด่วนจะว่าไปแล้วเนี่ย นะครับรอบที่ผ่านมานะครับเขาประกาศผลเนาะหกสองหกนะ ผมจับหกเก้านี่ระวังเบิ้ลระวังหามด้วยนะครับผมเนาะนะครับเออนะครับหกเก้าคู่กันเลยนะมาชิกนะรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับก็จะมาที่สองหกนะอ่ะตัดมาที่สองหกนะนะครับแต่ผมไม่มีสามเนาะจะว่าไปแล้วถ้ากระดกหัวนี่นะครับ หกสองหกมันก็จะเข้าอยู่นี่แหละนะครับกระดกหัวด้วยเนาะหกกับเก้านะนะครับก็จะมาชุดนี้นะอ่ะนะครับมาเป็นคู่ก็จะมาชุดนี้เนาะ เออ นะครับสองห้าก็ลงนะอ่าเอาทำเป็นคู่กันมาชุดนี้ก่อน เออหกสองหกเนาะเข้ามาหกสองหกอันนี้ห้าก็ลงนะแนวทางบ้านไปในมาชิกเอา เออนะครับสองห้าก็ลงนะครับ แต่ไม่มีสามนะครับผมสำหรับสายด่วนผมในรอบที่ผ่านมาโอ้โหถ้ามีสามเลยรู้เรื่องเลยนะครับผมอ่ะสรุปนะที่มาชิกถ้าเป็นคู่ก็มาที่สองหกนะครับชุดนี้เนาะสำหรับในทางสายด่วนในมาชิกถ้ากระดกหัวชุดนี้หกกับเก้าเนี่ยก็จะมาหามเลยแหละเพราะเข้ามาหามนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาก็ ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับทั้งสายด่วนแล้วก็แนวทางสูตรสลับรอบที่ผ่านมาว้าวมากเลยนะครับ เปิดตัวนะครับปีหกเก้านี่นะครับมาในตัวนี้เลยนะครับสองหกนะครับชุดนี้นะครับสองห้าก็มาอีกนะครับผมสามหกก็มากำลังวันอีกนะครับอ่ะนะครับดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับแล้วก็เลขหางประทัดนะที่มาชิกเลขหางประทัดผมเนี่ยนะครับอ่าที่ผมไปว่าตะข่ายเนาะมาลงลาวพัฒนาเลยสามไม่นั่งเลยนะสลับเลขหางประทัดเนาะ อ่ะให้ดูนิดหนึ่งรอบที่ผ่านมานะผมส่งบ้านเขียวนะครับนี่เห็นไหมนะครับอันนี้คือเลขหางประทัดที่ผม ไปจุดไหว้ตะไคร่นะครับผมในช่วงปีใหม่นี่แหละหกสองหกโอ้โหมาเข้า อ่าลาวพัฒนาเฉยเลยอ่ะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะบางคนก็อาจจะโชคดีนะครับบางคนดวงถ้าไม่มีโชคก็อาจจะไม่โชคดีเนาะอ่ะตามมาต่อในมาเช็คสลับลาวพัฒนาผมประจำวัน อ่า จันทร์ที่ห้านะสมาชิกนะครับผม นะครับห้ามกราคมหกเก้านะนะครับเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับผมอ่าเปิดตัวมาสวยงามสำหรับลาวพัฒนานะครับผมตามกันต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะครับสำหรับที่มาที่ที่มาติดตามมาอย่าลืมทักทายด้วยเนาะนะครับเวลาผมลงคลิปหรือว่าผมไลฟ์เนี่ยระบบจะได้แจ้งเตือนเมื่อระบบไม่เด้งนะนะครับลาวพัฒนานะครับผม ลาว วันที่ห้าแล้วนะนะครับผมห้าทับ หนึ่งทับหกเก้านะนะครับผมอ่ะนะครับ เดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะนะครับสำหรับในทางลาวพัฒนาเนาะ สดชื่นเลยนะครับผมสิบแปดนาฬิกานะมาไลฟ์ทักทายกันนะครับ อ่าจะมาเน้นสลับเลขวิ่งผมสลับเด่นตัวเดียวนะนะครับผมอ่ะนะครับ เด่นนะนะครับเด่นสองตัวนะครับผม นะครับรอบนี้ผมเด่นนี่นะนะครับหนึ่งกับ เก้านะหนึ่งกับเก้า เก้ากับหนึ่งนะสลับในตัวเด่นอ่ะนะครับตรงใจไหมนะครับคาดแล้วนะครับตรงใจแคปเลยนะบางทีเข้ามาเป็นคู่ด้วยนะนะครับ เออในตัวเด่นนี้นะครับจับคู่ก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะนะครับแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวสลับเด่นตัวเดียวเดี๋ยวมาเน้นนะครับหน้าไลน์เนาะ อ่าและสองตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะครับเด่นหนึ่งนะมีนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะเด่นหนึ่งในมาชิกเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเด้อนะครับและเด่นเก้าอ่ะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะเด่นเก้านะเบิ้ลนะ หนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าสลับแนวทางเบิ้ลนะนะครับยังไว้ใจไม่ได้เด้อเบิ้ลนะครับนะ เอ้ย นะนะครับเอามาดูในตัวเน้นนะครับสำหรับใน ชุดจับคู่เด่นนะนะครับ เด่นหนึ่งนะสมาชิกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะสำหรับเด่นหนึ่งนะครับผมเน้นนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะครับผมเออถ้าขาไปแล้วขากลับเนาะนะครับได้เด่นเก้าอ่ะเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามอันนี้เก้าหนึ่งนะหนึ่งเก้าเนาะนะครับผมเน้นนะครับ สามเก้าเก้าสามนะนะครับอันนี้ระวังหกหน่อยเนาะ <laughs> นะครับตัวเน้นเอาเฉพาะในตัวเน้นนะครับผมนะนะครับเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้าสลับในทางเบิ้ลนะนะครับผมแคปเลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผมแคปทันนะนะครับเออนะครับ สามตัวเด่นเนาะ สาม ตัวเด่นเนาะนะครับสำหรับใครจะเข้าบ้านเขียวเนาะผมไลฟ์สิบแปดนาฬิกานะนะครับเออนะครับเข้าบ้านเขียวเนาะอ่าสามตัวเด่นเด่นสามตัวมีนะครับ อ่า สี่หนึ่งห้านะนะครับสี่หนึ่งห้าแล้วก็อ่า ศูนย์เก้าสองเนาะแล้วก็ สองเก้าสามนะในชุดสามไม่นั่งก็สามชุดคือเก่านะครับผม อ่า ขอให้สูตรเดินดีนะครับสลับในรอบนี้เนาะนะครับ อ่านะครับอ่ะอันนี้จะไว้เขียนเด่นของรางวัลเนาะเวลาผมได้ สายด่วน สิบแปดนาฬิกามาพูดคุยกันหน้าไลฟ์เดี๋ยวมาเน้นนะพระเอกพระรองนะครับสลับเลวิ่งผม อ่ากำลังวันถือว่าเดินดีนะในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมาที่สามหกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับในทางลาวพัฒนาผมประจำวันจันทร์ที่ห้านะครับมกราคมหกเก้าเนี่ยมาชิกนะครับทางช่องทางบางทีพารวยเด้อนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะนะครับพระเอกพระรองนะมาชิกเดี๋ยวมาเน้นหน้าไลฟ์นะครับสิบแปดนาฬิกาสลับเลวิ่งผมว่าจะเน้นตัวไหนเนาะนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะเก้าศูนย์ เก้าสองแล้วก็เก้าสามผมเน้นหนึ่งห้ากับเก้าสามนะครับผมนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยทุกๆตัวเลขถือว่าคาดหมดเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะนะครับเก้าสามตัวนี้ชุดนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะนะถ้ามีกำลังนะเบิ้ลก็หนึ่งอ่าหนึ่งกับเก้าเก้าสำหรับทางเบิ้ลเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะสำหรับทางเบิ้ลเนี่ยมาชิกอ่ะแคปเลยนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีสี่หนึ่งห้า ศูนย์เก้าสองแล้วก็สองเก้าสามนะครับอันนี้คือสามที่นั่งเนาะนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมในรอบวันที่ห้านะครับมกราคมนะครับยังไงขอให้มาสองที่นั่งสามนั่งสำหรับในรอบนี้นะครับผมเนาะนะครับอันนี้จะไว้เขียนเด่นกลางวันนะเวลาผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกานะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากหิมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากหิมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกานะครับผมแล้วก็ เลขธูปกุมารไข่นะจุดคือเก่าสลับใน รอบวันจันทร์ที่ห้านะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมไปขอพรตะไคร่เปิดตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันหน้าไลฟ์นะครับผมไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับ